สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เขยนครพนม channel ครับผมนะฮะ ต้องขออภัยครับผม ห่างหายจากการลงคลิปไปประมาณสักระยะหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันมีโควิดนิดหน่อยเนาะ เฮาก็เฮ็ดงานนะครับ มีหน้าที่ของเฮานะครับ มื้อนี้เขยนครพนมนะครับ บ่าวแอนะครับ จะแกงหน่อไม้ครับผมนะฮะ พอดีแม่เอามาฝากจากทางบ้านนะครับ มามื้อนี้ก็เลยแกงหน่อไม้เลยครับผม มื้อนี้นะครับ ภรรยาแกงให้ครับผมนะฮะ บ่ต้องรอช้าครับนะฮะ กินกันเลยครับ บ่ต้องแนะนำอิหยังหลายนะครับ ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่เห็ดนำนะครับผม ใส่เห็ดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะครับ กินกระเจี๊ยบก่อน สุดยอดครับ เผ็ดนำครับ ลืมครับ ข้าวเหนียว บ่ได้นึ่งเองครับมื้อนี้ ไปซื้อครับ ตลาดคือเก่า จ้ำเป๊ะลงไปครับ จ้ำคำใหญ่ๆ บ่มีผักกับครับ ปกติจะต้องมีผักพายเนาะ จั่งเข้ากันพี่น้อง ใส่เห็ดครับผม ใส่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดครับ เบิดเท่านั้นครับพี่น้อง นัวอีหลี ใส่ปลาหมึกแห้งครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> แซ่บอีกแบบหนึ่ง ไฟลุกโดดครับพี่น้อง เอาพริกหลอนะ มีเป็นหม้อครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแค่นี้ครับ เฮ็ดหลาย บ่ได้กินโดนแซ่บเพื่อนนะครับ กระเจี๊ยบสดครับ หวานมากครับ ใส่ผักขา ใส่เห็ด เนี่ยสำคัญขาดบ่ได้เลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ ผักขะแยงบ้านเฮานะ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ครับ ซดน้ำครับพี่น้อง ฮ้อนๆ มีแฮงครับ บักพริกนี่กินหลายหน่วยนะครับพี่น้อง บ่ธรรมดาเลย มันเผ็ดแฮงครับ มาครับ กินนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีกับข้าวนำกัน หน่อไม้มาจากบ้านครับ แม่ของบ่าวแอลขึ้นมาฝากครับ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังแซ่บครับพี่น้อง บักพริกจักหน่อยก็ได้ ขึ้นดังเลยครับ แกงใส่เห็ด เห็ดหูหนู เห็ดเข็มครับพี่น้อง ผสมกันครับ คำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง แซ่บ <coughs> โดนๆ กินเทื่อ กระเจี๊ยบอ่อนดีๆ ครับพี่น้อง ซื้อตลาดมา ผักขาครับ หรือผักชะอม สะใจเลยครับ เผ็ดนะครับพี่น้อง ถืกลูกโดดไปผสมอยู่ในนี่ แซ่บอีหลีครับ เมียเฮ็ดให้กินอีกแล้ว <laughs> ต้องเห็ด เป็นปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกแห้งครับ มาจีกใส่ครับพี่น้อง นี่ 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 อื้อหือ ถืกบักพริกอีกแล้ว โอ้ เผ็ด กินถืกเนี่ย สุดยอดครับ บอกเลยคำเดียวเลยโคตรแซ่บ <coughs> ขอโทษครับผม ครับผม จั่งใดครับ บ่าวแอเขยนครพนม channel ครับผมนะฮะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับ ก็บ่าวแอบ่ได้เฮ็ดคลิปประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็คิดฮอดนะครับผมคือกันนะครับ มื้อนี้ก็มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้มีความสุขนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดครับผมนะครับ แซ่บนะฮะ เผ็ดถึงใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ่าวแอเขยนครพนมแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ